มาพี่มาหาแม่พี่
ตัดลายเลยอ่ะ
นี่มันเน่าเลย เน่าแล้ว
น่ารัก
นี่นี่นี่ เต็มอยู่นี่
ไหน
นี่ นี่นี่เต็มอยู่นี่
ไปเลย
เก็บไปเลยกินนะ
นี่นี่นี่มาตัดมาตัดนี่
เด็กข้างหลังนั่นได้บ่
นี่
เอ้ยอีหยังกินนี่คือเป็นห้อยมีเนาะกิน
ตัด
ไหนคะ
ฝั่งโน้นด้วยนะ
นั่นเด้
ไหน นี่ไงเราเห็นแล้ว
เอาลูกแดงๆ
ลูกแดงๆ
แดงไหม
ลูกข้างล่างนู่นนะ อีกลูกหนึ่งข้างล่างอ่ะ
นี่เด้แดงๆนี่
นี่
เน่าบ่
นี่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  โอ้ยเน่าแล้ว
มันเน่าแล้วทางนี้
จะหนอนเจาะ
จะนอน
มุกนี่ลูกนี่
ทางนั่นเด้ลายๆนั่นถัดไปนะ
มันตัดออกมา ตรงนี้มันโดนดินละ
<laughs> เจ้าใส่ปุ๋ย
มันแดงมากเลยอันนี้
ไม่แดง
แดงอยู่นะได้บ่เอามาแล้วลูก
แดงอยู่เอามา
อยากมาเก็บสตรอเบอรี่
ตรงนี้แดงมาก
นั่นน่ะนะเออนั่นน่ะ
มุกมาดูลูกนี้
สวยมากลูกนั้น
เดี๋ยว
เสียงดังแท้
นี่ตรงนี้
ไม่แดงนี่มาดูลูกปลานี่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  นี่ อันนั้นมันไม่แดง
โอ้
โอ้ย โอ้
โอ้
โอ้หมานี่
นู่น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 นี่นี่นี่เจอ
ทำไมนั่นตรงนี้ก็มีนะ
นี่ โอ้ยไม่สวยลูกนี้เนี่ย
เนี่ย
เน่า
มันก็หลายอยู่ดีละ
ทำไมไม่ไปตรงนู้นมันมีอยู่นะ มันไม่แดง ทำไมไม่เอานู่น
นี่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  นี่ น้อยเน่า
เน่าแล้ว เน่า
นี่มันสวย
ได้ไหม
ใช่ จะบีบแดง
อยากเอาไปใส่เสื้อ แดงไหมอ่ะ ป้าลูกนี้มันแดงไหมอ่ะ
เอาเด้
เนี่ยป้าอันนี้ลูกมันแดงไหม อาป้า
ได้
ป้า อาป้าอยู่อันนี้ลูกมันแดงไหม แดงตัดเลยเหรอ ตัดอันนี้มันเลยเหรอ
มาดูนี่มาดูนี่
นั่นน่ะ
นี่มาดูนี่
นี่เหรอ
เฮ้ยเน่า เน่าเน่า
เน่า
ให้เราไปถ่ายรูปตรงนู้นเนาะ
มันไม่ไปฝั่งนู้นก็มีนะ
ดอกไม้ตรงนู้น
อยากไปฝั่งนี้
ข้ามมา
อยากไป
นู่นนู่น
ฝั่งนู้นไหมอ่ะ
นู่นนู่นเดินไปนู่นก็ได้นะ นู่นนู่นนะ
นี่
ไข่มุกมาเก็บสตรอเบอรี่จ้า
หนูตาดีมันเน่า
บ่พามากับบ่แล้วจ้า
เน่า
แล้วมาตั้งแต่เดือนที่แล้ว <laughs>
เอานี้มันได้ไหมอ่ะ
หวาน ก็ถึงใส่ปุ๋ย
ไม่ต้อง
นี่บ่ได้บ่นะเน่าบ่
มีอยู่นะแต่มันเน่าแล้ว
หนู
เน่าบ่
ลูกนี่เน่า
เพิ่นคือบ่เก็บเพิ่นปล่อยมันเน่า
เน่า
มันเน่า
นอนเจาะเอานี่เอานี่ นี่ ใจอยู่
เดี๋ยวหมุนหมุนดู นี่ดำอ่ะ
ไหน
มันดำอ่ะ
ไม่เอาไปเอาลูกมา
เอาไว้ฝั่งนู้นอ่ะ ฝั่งนู้นได้ไหม
ลูกเต็มอยู่
เอาไว้ฝั่งนู้นอ่ะ
โอ้ลูกใหญ่นี่ครบนี่ลูกนี่
เอาไหม
อย่าข้ามไปอย่าข้ามไป
โดด
มันก็โดดได้หน่อยมัน
ตุ่ม
เขาปลูกให้เด็กๆเข้ามาเหรอ
เอาแค่อันเดียวพอนะโอเคเอาตัด ไป
ตาย
นู้นก็มีนู่นนู่น
เดี๋ยวฝั่งนี้เลย
<laughs>
พี่ชอบ
มันหลายอยู่เดะเนาะรอบนี้เนาะแต่เก่ามารอบนี้บ่หลายปานใด
อยากไปฝั่งนู้นอ่ะแม่
ไปเดิน
อยากไปฝั่งนู้นเหรอ
จ้ะ
ฝั่งนู้นเหรอ
จ้ะ ไปยัง
เป็นเลย
ไหนไม่เอาไม่แดง
ไม่แดง
ไม่แดงค่ะ
ไม่ต้องดูให้หนูด้วยนะ
จ้ะ
ไม่แดง
เอ้าสาวน้อย สาวน้อยที่ไหนน่ะ อ้าวไปแล้วไปแล้ว หลาลูกบ่แดงเลย ลูกเขียวๆเพิ่นก็เอา ถ้าฝั่งนี้ไม่
แม่ทำไมน้องเขาลูกไม่แดง
ฝั่งนี้คือบ่ค่อยมี
ฝั่งนี้ไม่ค่อยมีหลบไปฝั่งนู้น
ฮะ
ฝั่งนี้ไม่แดง
ไปถ่ายรูปกันไปหน่อยค่อยไปเก็บ
ไปเดี๋ยวมันถ่ายอยู่
อยากเก็บ
มันถ่ายอยู่ ไป
เก็บก่อนอะ
ทางนี้บ่ค่อยแดง ปลูกคนละรอบบ่ ฝั่งนี้ไม่มีเลย เขาจะเอาฉีดอีหยังวะสีฟ้า
หนูจะเก็บ
ปุ๋ย
ไปเก็บมาไปเก็บ ของ
มันไม่มีต้องไปเก็บฝั่งนู้น
ไป
นะ
ไม่แดงมันไม่แดง
มันไม่แดง
มันไม่สุก
ไปเดิน
ตรงนี้เลยเหรอ
พูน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 ฟังพูน ฟังพูนจังหลาย
มาดูตรงนี้ด้วยนะ ตรงนั้นก็ไม่แต่มัน
นี่แดงไหมเนี่ย ได้ปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยมันเอา
เอา
เยอะ
เยอะ
กินเยอะ
นั่นนะได้ปะ
เฮ้ยหนูเห็นแบบๆกัน
นู่นนู่นฝั่งนู้นเยอะ
มาเหี่ยว
นี่
เหี่ยว
พี่ลูกหลายเลยพี่
มุก
ได้ไหมอ่ะ
โอ้แมงกำลังกินเนี่ย นี่
พี่อย่าป้าดูพี่ดูพี่จ๋าพี่ดูพี่ดู อุ้ยมามามา
ลูกนี้เอาไหมลูกนี้ นี่อ่ะตัดเลยค่ะ
อยาก
จะลูกไหน อ่ะตัดเดี๋ยวแม่จับอ่ะ
มันนุ่มอ่ะ
แม่บีบเลย
เฮ้ยอยากไม่
เอาลูกเอาลูกเอาได้ อ่ะตัดเลย
ไม่อย่าบีบแรงสิมันอันนี้ มัน
ไป อืม
นี่ลูกนี่ อืม
ปวดท้องใช่ปะ โอ้เน่าเน่าเน่าเยอะมากเลยเสียดายเนาะ
ไป
ไปค่ะ
เขาใส่ปุ๋ยอ่ะ
จ้า
มีตรงนู้นมีตรงนู้นมี
มาค่ะมานี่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 
ไหนไหนไหน
ลูกเล็ก มันไม่สวยเลยอ่ะ
อืม
มีแต่ลูกน้อย ทำไมแบบบ้าตาย ป้าหาให้หนูแล้วหนูจะตัดนะ เอ้ย นั่งลงเสย
อ๋อเนี่ย ได้ไหมเนี่ย
มา
ได้ไหม
มันโดนดินแล้วอ่ะ
ไม่โดน
ดูสิ
นี่เหนียวนี่ นี่ อืม
มาตัด
อืม อืมอืม อืม
โอ้ยมันตรงนี้มันขาวอ่ะ
ได้
โดนไหมล่ะ
อืม
เนี่ยนี่ไง
นี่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 เอานี่ นี่
นี่นี่นี่เอาไหม
ถ้า
ไม่เอา
ไม่ไม่ไม่นี่อันนี้ลูกนี้
ไม่เอานี่เอาลูกนี้นี่นี่
ไม่เอามันไม่สุก
นี่เหรอ
ใช่
ปล่อยปล่อย เอ้ย เข้าไป ฮะ
โอ้โหเหี้ยเต็มตะกร้าเลย กิโล
สิบ่หลายบาทบ่
จาก
อยากข้ามไปหาแม่อะ ตรงนู้นน่าจะได้นะ
นั่นอยู่ทางขาหลัง
อุ้ย แดงๆอ่ะ
เน่าบ่
เดี๋ยวยายบอกนี่มาเอานี่มาเอาหน่วยนี่
นี่นี่นี่
แล้ว
ถัดมาอีกเออได้บ่
โอ้
นี่
โอ้
เอ้านี่
มันเน่า มันขาด เน่า
นี่ตัดจังซี่เบิ่ง
เน่า
นี่ตัดแนวนี้
ข้ามฝั่งนู้นน่ะ แม่ถ้าไม่เห็นแม่ให้หนูข้ามไปหน่อยนะ
อืม
เอาแม่ไม่ให้หนูข้ามไปอ่ะ
โอ้ยตาคนขวมเห็นบ่
พี่ลูกทางพี่หลายเลย
ซ้ำเบิดเลยของยาย ไม่กินแซ่บหรอกกูน่ะ
<laughs>
ซ้ำเบิดเลยเห็นบ่
ขอไปได้ไหมอ่ะ
โอ้ยลูก
นี่ลูกล่ะ แต่ลูกงามๆนี่
นี่ เอาตัด
มุก
เอาแม่
ซ้ำเบิดเลย
แดงแดงแดงอันนี้มันแดง
ถุงน้ำที่ต่ำ
แดงไหมอะแม่ แดง
แดงมาก
อาป้ามาดูนี่ อาป้ามาดูนี่
ๆ
ผ่านไหม
ผ่าน
<laughs>
ผ่านเอาเลย
ผ่านไหมเนี่ย ดูตาดี
ฮะ
ผ่านผ่าน ไปข้ามไปหาแม่เลย
อืม เก็บเอาน่ะ
นี่ลูก
เออมันสิความอยู่ที่
นี่หนูเห็นแล้วหนูเห็นแล้ว
นี่ลูก
นี่
ไม่อะมันไม่แดง
มูเนียว
ไม่ชี้ไม่แดงเลย
นี่แดงทำไมจะมาแดงลูกนี้
ลูกที่หนูเก็บเมื่อกี้มันก็แดงอ่ะ
นี่นี่ลูกนี่
จ้ะ นี่ก็แดงนี่ก็ปลานี่ นี่นี่
เอาเลยลูกนั้นเอาเลย
เดี๋ยว
นี่ด้วย นี่ด้วย นี่นี่
นู่นนู่นกับแม่นี่
นี่นี่เห็นไหม นี่
นี่หรอ อยากเอาฝากพี่หวานดู อยากเอาให้พี่
พระเจ้าปลูกมันก็ได้เก็บหน่วยเนาะ
อืม
เขาซื้อไปนั่นบ่
ตายเบิด
<laughs>
หมดกะว่าสั่นก็ตายคือเก่า
ได้คือเก่า ซื้อปุ๋ยก็ใส่บัดนี้
แดงไหม
ไม่สวย
มันแดงไหมลูกเนี้ย
เอายังใจก็ตายเอา
เออ
อาป้า
เพราะว่าแล้วก็เจ้า
มันแดงไหมอ่ะ
อันนี้เนาะ
คนดูแลได้เนาะ
กว่าเขาเจ้า
นี่นี่ลูกมาดูนี่
กว่าเขาเจ้าสิปลูกเขาเจ้าก็สิบ่แม่นไปศึกษาไป
เน่าแล้ว เน่าแล้วเน่าแล้ว
โอ้ยเจ้าปลูกประจำเนาะ
ไหนแม่
เบิ่งไปหยังพู้นบ่
นี่ลูกนี่ลูกนี่
มันเน่าหลายหน่วยใหญ่มันมีอยู่มันเน่า
สวย
โอ้ลูกนี้สวย
ใหญ่มาก
ลูกนี้สวยค่ะ
ปวดน้ำมาได้แห้ง
ใหญ่มาก
นู่นก็แม่เต็มอยู่เห็นไหม
นี่นี่ ระวังไฟ ไฟดูด เนี่ยเดี๋ยวแม่จับให้อ่ะโอ้ทำไมลูกนี้กลมเหมือนเชอรี่เลย เหมือนลูกเชอรี่เลย
เหมือนมันเน่าเลยอ่ะ
ไม่เน่าไม่เน่าค่ะ
มัน หนูไม่อยากเอาตรง
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาก็ไม่เอา ไปข้ามไปฝั่งโน้น
นั่นไงหนูเห็นแดงแดงต้องข้ามไปอีกข้ามไปอีกไหมแม่ ว้าวนั่นไง
น้องมันหอดไว้เฮิมเฮิมมันเอาไปกินมือไหม
อยากไปฟังนู้นนะหนู
นี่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  เยอะ
อืม
เยอะ
อืม
นี่ไงลูกนี้ไง สีงามน่ะล่ะ <laughs> สีส้มกับ สีออกอันนี้ขาวขาวชมพู นี่ลูก
มุ้งนี่มุ้งนี่
ไหน
อืมกบละ
งามบ่
สองมือเลยนี่
เฮ้ยได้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 
สองอันเลยเหรอ
อืมเอาสองอันเลยลูก
สวยไหนขอหน่อยดูหน่อยค่ะ
ให้แม่ดูหน่อย
เมื่อแล้วเนาะ
ดู
ไปพอละ
พอหรือยัง
ยังไม่พอ
เอาอีก
ไม่พอแล้ว
ยังไม่พอ
พาไปถ่ายรูปไปพอแล้ว ตัดไปไม่มีเงินจ่ายเขา
<laughs>
เขาจะให้เฝ้าสวนอยู่นี่ ไป
เฮ้ยอย่าไปไกลเด้
ไปไป
ไม่พอ
ตางว่ะ สามตาสี่ตา
พอหลายบ่มีเงินจ่ายเด้
เออมันเอาเลยเนาะ
เออ เหล็ก ไป
ช่วงแลงคนก็หลาย
เดี๋ยว ไม่พอแล้วกินกินคนเดียวไม่มีใครกินด้วยนะ พ่อก็ไม่กิน นี่มานี่นี่
เดิน
กินไว้เนาก็เสียไปตัวละ
นี่อ่ะ
อืม
เหลืออยู่ก้นนะ พอยัง
นี่นี่นี่
นี่
โอ้สวยมากเลยตรงนี้ อืม
ไม่อยาก
อืม อืมอืมอืม
ไม่อยากมันลูกเชอรี่เลยอ่ะ
ฉันว่าเน่าเลยคือได้
นี่ลูกนี่
หน่วยใหญ่เน่าเด้อ
นี่ก้อน
แม่แม่ถอยมา
ได้ ถ่ายรูปแล้วกลับกันจะ5 โมงแล้ว พอแล้วพอแล้วแค่นั้นแหละ
ไม่ ไม่
ไม่รู้เรื่อง
หน่วยใหญ่กับเน่าเนาะ
อยากลองชิมดูอ่ะ
หืม
อยากลองชิมดู
ไม่เขาห้ามกิน
ไป
เขาไม่ให้กิน
กินนะ
อืม
ว่าจะกินนะ ว่าเรากินเลยนะ
อืมอืมอืม
กินเลยนะ
อย่าเพิ่งกิน
ไป
ว่าหนูจะกินนะ ไม่อยากเก็บอีก